ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและยุ่ง บ่าวมีคนบ่หมานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปเซอร์ไพรส์ผู้กองอี อ่า คุณเฉลิมพงษ์หรือคุณพร้อมพงษ์เนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้เป็นคิวของคุณอ่าพร้อมพงษ์หรือคุณเฉลิมพงษ์นี่แหละเดี๋ยวอ่าบ่าวมีส่งคลิปไปให้ในแชทเด้อ เงินเดือนเพิ่นออกอีกแล้วพี่น้อง บ่าวมีบาทหนึ่งก็บ่ได้เดือนหนึ่งนะเอาเว้าตรงๆเนี่ย ถ้าผู้กองอีเดือนละห้าร้อยโอ้โห โอ้โห พี่น้อง แบบนี้โคตรอิจฉาเลยเดี๋ยวอ่าคุณพ่อพงส่งมาสองร้อยเดี๋ยวเขาจัดให้เที่ยวเที่ยวก็สามร้อยเนาะ อิจฉาเด้แต่ว่าเฮ็ดหยังได้ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยจำเป็นว่า คุณ ขึ้นมายางงมๆอยู่พุ่นล่ะเดี๋ยวเห็นบ่ามีแล้วยางงมๆเดี๋ยวเขานำไป ไปพี่น้องผม อ่ะ อ่าคุณราชัน ของผ่านคิวคุณราชันไปแล้วเหลือคุณพร้อมพงษ์หรือคุณเฉลิมพงษ์ขอสมทบทุนอีกห้าเดือนบ่เพื่อจะเดือนบ้าเมียหมู่เดี๋ยวบ้ามีสิส่งอ่า คลิปตัวที่ อ่าเป็นหลักฐานยืนยันเนาะครับเนาะว่าเฮาได้มอบให้กับมือกับใดนี่ของสิให้ เลี้ยงจัดได้ผู้กองนี่บ่เห็นบ้ามีปั๊บยางมาปั๊บโลด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องคนที่เพิ่นด้อยโอกาสกว่าเฮานั่นแหละ เฮาแฮงอยากให้เพิ่นได้เพิ่นมีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่องจังซี่นี่ มันเป็นเรื่องบ่มีผู้ใดอยากมาอยู่คือเพิ่นดอก เดี๋ยวคำเว้าคำจาว่ามีก็สิได้แต่งเอาดอกคน คือเพิ่น เดี๋ยวจะพาไปเอาของก่อน เอฟ ซี มาส่งมาให้คุณพร้อมพงษ์ นี่ เงินทอนก็สิอยู่ในนี่ล่ะโอ้ยคิดว่าวะ เพราะว่ามันสองร้อย สองร้อยบาท เงินทอนเหลืออยู่สามบาท อยู่นี่มันใส่ละใบใบเสร็จอยู่ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาใบเสร็จนำอ่ะ เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวค่อยขวาไอ้ไอ้นี่เนี่ยให้ผู้ชมเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิ กลายเป็นว่าเฮาบ่ฮู้ อันนี้มาม่าขึ้นเด้อพี่น้องเด้อแพ็คนี่หกสิบสองบาท แพ็คนี่หกสิบสองบาทครับปลากระป๋องพี่น้องว่าน้อยบ่ พุ่นน่ะ
โอ้บ่หน่อย
เอาไปขายตัวก็สองร้อยพุ่นแล้วเจ้า
ผมว่าขายหัวเลย
อย่าไปขายเด้อ
กิน
นี่เงินทอนเด้อ นี่เงินทอนสามบาททั้งเบิดมันเก้าสิบเจ็ดบาทนมอีกสองกล่องพี่น้อง นมอีกสองครับ
แพ้
นมอีกสองกล่อง เอา ทั้งเบิดนี่ ของคุณพร้อมพงษ์หรือคุณเฉลิมพงษ์นั่นเอง เพิ่นขอสมทบทุนอีกจักเดือนข่อยบ่ฮู้ห้าเดือนมั้ง นะแล้วก็ มีหยังสิกล่าวถึงเพิ่นบ่
ว่า
<laughs> เอาพี่น้องกะคนบ่ฮู้ก็แปลว่าบ่ผิดเอาขอบคุณหลายๆคุณอ่าขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
อืมที่อานุโมทาธามอาอนุโมสาธุมานำผม ครับนะขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณครับ
เออหูจัก วัดดีไหวขอบคุณหรือเฮาไหวบ่ได้เฮาพิการข้างหนึงเฮาก็ ไอ้นี่เอา บ่แม่นว่าเฮาสิได้แต่ของเพิ่นเหรอเฮาสิเอาไปเรื่อยเด้ไอ้อี ค่อยๆขอเตือนนะเพราะว่าแต้มบุญเจ้ามันบ่ทันเบิดมันเหลืออีกหลายเดือนแต่พอแต้มบุญเจ้าเบิดข่อยก็บ่ฮู้ว่า ข่อยสิซอยเจ้าด้วยวิธีใด เพราะว่าเดือนหนึ่งบาทหนึ่งข่อยก็บ่ได้เอาบ่มีเว้าตรงๆมันบ่ถึงเกณฑ์มันก็บ่ได้แต่ผู้กองอีนี่ได้ตลอด แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า เฮาอยากซอยเพิ่นน่ะก็สมควรที่ให้เล่าล่ะครับในจำนวนสองร้อยมีเท่านี้เด้อ แล้วก็ถ้าเดือนหน้า ของคุณราชันรู้จักอยู่แม่นบ่ อ่า การลักจกพวกห่อนี่บ่ดีนะ เตือนไว้ก่อนบ่ดีเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ คันบ่ดีคันเห็นอีหยังข่อยสิเตือนไว้ก่อนคันเห็นอีหยังบ่ชอบมาพากลหรือไป ใส่อีหยังนี่แสบ่ดีลักจกพวกห่อข่อยสิบ่ให้ความช่วยเหลือเด้อไอ้อี เออเพราะฉะนั้นแล้วจำไว้ว่ามีคนดีกับเฮา มันก็มีคนคิดนำเฮาคือกันบ่คิดนำเฮาคือกันเอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเราพี่น้องผมเป็นหยังซ้ำนี่มึงก็เฮ็ดคลิปบ่แบบนั้นแบบนี้บ่แม่นเด้ เรื่องจังซี่มันสำคัญมันโปร่งใสเฮาต้องเฮ็ดให้โปร่งใสแม่นบ่ อ่าอ่าโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ เอา ไปเอาไปเก็บไปไหนหิวไปได้บ่ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม เออคนเขาให้ลูกน้องกินเนี่ยลูกน้องหลายๆตัวเนี่ย